สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปใส่ คอนเทนต์นะคะ แล้วก็รูปค่ะ บนคลิปวิดีโอนะคะ เราจะไปที่แอป InShot กันเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ กดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอหน้าแรกอย่างนี้นะคะ ให้เราไปเลือกที่วิดีโอค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาตรงช่องเขียวๆนะคะ เครื่องหมายบวกค่ะ กดเข้าไปนะคะ และเราก็จะไปเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการนะคะ หนึ่งคลิป จะเลือกนี้นะคะ แล้วเราก็กดเข้าไปที่ลูกศรด้านล่างนี้นะคะ เครื่องหมายถูกนะคะ มุมขวาล่างค่ะ กดค่ะ กดเสร็จแล้วค่ะ เรานะคะต้องการที่จะปรับขนาดนะคะ ให้มาตรงนี้ค่ะ ผ้าใบค่ะ เราก็จะมาเลือกนะคะ หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ มันจะเป็นขนาดที่สามารถเอาไปโพสต์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องปรับค่ะ แล้วก็มาเลือกเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ กดค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะได้มาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปใส่สีพื้นหลังนะคะ ให้เราไปเลื่อนตรงนี้ค่ะ เลื่อนไปทางซ้ายนะคะ ให้เจอตัวนี้นะคะ พื้นหลังค่ะ กดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปแล้วนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นด้านบนนี้ สีนี้ หรือว่าไล่สีก็ได้นะคะ เป็นโบโบก็จะเลือก สีนี้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ ใครจะเลือกสีไหนนะคะ โบจะเลือกสีนี้ค่ะ หรือว่าจะเป็นสีเหลืองก็ได้ค่ะ มันจะดูแจ่มใสนิดหนึ่งนะคะ แล้วเราก็มาเลือกเครื่องหมายถูกตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้เอาไว้สำหรับเล่นนะคะ เล่นดูก่อน นี่ค่ะ กดเล่นนะคะ play ค่ะ กดเล่น แล้วเราจะไปใส่ข้อความนะคะ ตรงนี้ เราก็เลื่อนค่ะ เลื่อนกลับไปนะคะ เลื่อนกลับไปทางขวานะคะ ให้มันเจอตัวนี้ค่ะ ตัว T นะคะ ที่เขียนว่าข้อความเห็นไหมคะ ตัว T ค่ะ กดเข้าไปนะคะ แล้วเราก็จะไปใส่คำว่า load app you pick free นะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นจานสีนี่คือการเปลี่ยนสี เอ เอ นี่คือตัวอักษร อันนี้คือจัดจัดระเบียบตัวอักษรนะคะ ว่าจะอยู่บนอยู่ล่างอยู่กลางนะคะ ตัวที่สี่นี่จะเป็นเอฟเฟกต์ค่ะ นี่ค่ะโบก็จะไปที่จานสีนะคะ กลมๆที่เป็นวงสีนะคะ กดเข้าไปค่ะ มันก็จะมีตรงนี้นะคะ ข้อความ เห็นไหมคะ ข้อความ ขอบ เงา ฉลาก ฉลากนี่คือพื้นหลังของตัวหนังสือนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการพื้นหลังเราก็ไม่ต้องใส่ค่ะ โบจะไปที่ข้อความก่อนนะคะ แล้วก็เลื่อนไปทางซ้ายค่ะ อันนี้โบเลือกเป็นสีดำนะคะ ขอบก็กดมาที่คำว่าขอบค่ะ ให้ขึ้น ให้ขึ้นตัวหนังสือสีขาวเห็นไหมคะคำว่าขอบเราจะใช้ได้ค่ะ ใส่ขอบสีขาวลงไปค่ะ เงา เงาก็คือนี่ค่ะ เลื่อนได้เลยนะคะ เลื่อนไปซ้าย เลื่อนไปขวาได้หมดค่ะ เงาหน้าเงาหลังเงาบนเงาล่าง แล้วก็เงาเข้มเงาจางตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ เลื่อนไปได้เลยค่ะ เลื่อนไปทางซ้ายทางขวานะคะ เลื่อนได้หมดเลยนะคะ ฉลากตัวนี้นะคะ ฉลากตัวนี้ค่ะ เป็นพื้นหลังนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เราไม่ต้องใช้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์แล้วมันมีฉลากติดมาด้วยนะคะ หรือขอบข้อความนะคะ พื้นหลังข้อความมา เรามากดยกเลิกตรงนี้ค่ะ สี่เหลี่ยมสีขาวแล้วก็มีขีดสีแดงตรงกลางนะคะ ตรงนี้ ยกเลิกพื้นหลังของตัวหนังสือนะคะ ถ้าเราจะเอาตัวหนังสือเปล่าๆค่ะ แล้วเราก็จิ้มเข้าไปที่ ตัวนี้ค่ะ เครื่องหมายถูกนะคะ อ่ะ ถ้าเราพอใจแล้วเราก็จิ้มเข้าไปค่ะ แล้วเราก็เอามือนะคะ มาจิ้มที่ชุดตัวหนังสือนะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปค่ะ ตัวนี้นะคะ ยืดยุบขยายได้ค่ะ นี่ค่ะ เลื่อนยืดยุบขยายได้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ โหลดแอป YouPic Free โบก็จะเอาเท่านี้นะคะ อ่ะ โอเคค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ เราก็จะมาทำ เห็นไหมคะ เห็นมุมสองมุมนี้ไหมคะ ถ้าเราทำอันไหนอยู่ อยู่ที่ข้อความไหนนะคะ มันก็จะขึ้น เป็นขอบสองขอบอย่างนี้นะคะ ก็ให้เรากดเลือกขอบด้านหลังค่ะ นี่นะคะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปเลือกที่สิ้นสุดวิดีโอค่ะ มันจะยาวไปถึงท้ายคลิปนะคะ กดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้นะคะ แล้วเราก็นะคะมาที่ข้อความนะคะ ต่อ เราจะใส่ข้อความเพิ่มนะคะ เราอย่าเพิ่งไปเล่นมันนะคะ เราเข้าไปที่ข้อความนะคะ ใส่รหัสคำเชิญ เจ็ดสี่สามสามหกนะคะ ค่ะ เจ็ดสี่สามสามหกนะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาที่เดิมค่ะ มันจะขึ้นจานสี เอ เอ ตัวอักษร ระยะ แล้วก็เอฟเฟกต์ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะไปที่วงจานสีนะคะ เพื่อที่เราจะไปใส่สีข้อความ สีดำ ขอบ แล้วก็เลือกที่คำว่าขอบมา โบใช้ขอบสีขาวเหมือนเดิม อันนี้โบจะใช้ฉลากค่ะ โบก็กดไปที่คำว่าฉลากนะคะ แล้วโบก็จะมาใส่พื้นหลังสีแดง เห็นไหมคะ พื้นหลังตัวหนังสือเราก็จะกลายเป็นสีแดงค่ะ ถ้าเราจะใส่เอฟเฟกต์ก็ไปที่ตัวนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอฟเฟกต์คือเอฟเฟกต์นะคะ กดเข้าไปค่ะ จะเอาเข้าเอาออกยังไงก็แล้วแต่นะคะ ใครชอบแบบไหนนี่ค่ะ ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้ค่ะ ได้หมดเลยนะคะ เลือก เลือกเอาแล้วก็ดูนะคะว่าเราจะชอบแบบไหนนะคะ โบจะเอาแบบนี้นะคะ โบเอาเอฟเฟกต์เดียวพอค่ะ เดี๋ยวงง เสร็จแล้วก็มาที่รูปตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ ปึ๊บ แล้วเราก็เอามือจิ้มนะคะ จิ้ม จิ้มไปที่ขอบสีขาวๆนี่นะคะ แล้วเราก็ลากลงมาค่ะ จิ้มตรงกลางค่ะ แล้วก็ลากลงมานะคะ แล้วก็ยืดย่อหุบเหมือนเดิมค่ะตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะคะ มันก็จะมีชื่อนะคะ แล้วก็ขยับให้มันได้มุมนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ และเราก็มาเลือกให้ มันไปสุดท้ายคลิปนะคะ กดค่ะ แล้วก็เลือกสิ้นสุดวิดีโอค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม ถ้าเรายังไม่พอเราก็ไปที่ข้อความอีกนะคะ เราก็ไปที่ข้อความค่ะ เพื่อเราจะไปเพิ่มนะคะ ชื่อของตัวเราเองค่ะ กดเข้าไปที่ ตัว ที นะคะ ข้อความค่ะ ใส่ชื่อของตัวเองนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ใส่ชื่อเรานะคะ แล้วเราก็ไปเปลี่ยนตัวหนังสือที่เดิมนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวหนังสือสี แล้วก็เอฟเฟกต์ค่ะ โบจะใช้เอฟเฟกต์แล้วนะคะ สีตัวอักษรโบก็ใช้อันเดิมเห็นไหมคะ โบจะเอาฉลากออก เราก็ไปที่คำว่าฉลากค่ะ เลือก ไปเลือกตัวนี้ค่ะ เราไม่เอาพื้นหลังค่ะ อันนี้เราก็เอาออกเห็นไหมคะ มันก็จะเหลือแต่ตัวหนังสือเปล่าๆ หรือใครจะเอาพื้นก็ไปเลือกที่คำว่าฉลากค่ะ แล้วก็กดตัวนี้ค่ะ เครื่องหมายถูกนะคะ แล้วก็ไปจิ้มที่ขอบสี่เหลี่ยม แล้วก็ลากลงมาค่ะ แล้วก็มายืดยุบด้วยลูกศรด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม ยืดยุบค่ะ ให้มันได้ขนาดนิดนึง เราก็เลื่อนดูนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาเลือกนะคะ ให้มันไปให้สุดคลิปนะคะ นี่ เราทำอยู่อันนี้มันก็จะขึ้นอันนี้นะคะ เราทำไปได้เลย แล้วก็เลือกสิ้นสุดวิดีโอค่ะ โอเค นี่ค่ะ เราก็ดู ว่าถ้าเวลาเราเล่นแล้วเนี่ย ตัวอักษรเรามันจะอยู่ประมาณไหนนะคะ ค่ะ เราเลื่อนดูแล้ว เราก็ไปที่สติกเกอร์ค่ะ เพื่อที่เราจะเพิ่มรูปภาพของตัวเราเองลงไปนะคะ ให้ไปเลือกที่ ตรงนี้ค่ะ แกลเลอรี่นะคะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็เข้าไปที่เครื่องหมายบวกนี้นะคะ มันจะมีรูปของเราอยู่ด้านในนะคะ คลิกเข้าไปเลือกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็คลิกเข้าไปค่ะ แล้วเราก็ไปเลือกรูปที่เราชอบนะคะ เลือกมาหนึ่งรูปนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะ รูปเราก็จะมาแล้วนะคะ เราก็มายืดยุบรูปเราด้วย อันนี้เหมือนเดิมนะคะ โบจะเอารูปโบไว้มุมนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นนั่นได้นะคะ โบก็จะลากรูปโบมาข้างล่างนี้ นี่ค่ะ เพื่อให้รูปเราโผล่ออกมานะคะ เสร็จแล้วเราดูว่าได้ไหม เราก็เลือกเครื่องหมายถูกค่ะ จึ๊บ เราก็มาเลื่อนตรงนี้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เอานิ้วเลื่อนไปนะคะ ว่ารูปเรามันอยู่ตรงไหน มันพอดีกับตัวหนังสือไหม เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้มือเลื่อน เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะคะ นี่ อันนี้เราทำอยู่ layer นี้นะคะ มันก็จะขึ้นอยู่ที่ layer นี้แล้วนะคะ ให้เรานะคะกดจึ๊บค่ะ เลือกสิ้นสุดวิดีโอค่ะ ถ้าเราได้ขนาดแล้วเราก็เอามือเลื่อนดูนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามันไม่ได้เราก็ขยับนิดนึงนะคะ ขยับไปค่ะนิดนึง นี่ค่ะ โอเค แล้วก็เลื่อนมาค่ะ นี่ค่ะ ถ้าพอใจแล้วเราก็กดตรงนี้ค่ะ หรือว่าถ้าเราอยากที่จะลองเล่นดูนะคะ ให้กดตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยไปกดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ กดเล่นดูก่อนค่ะ
นักช็อปตัวยงอยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ออกมาก็ช็อปโซฟาก็ช็อปแม้แต่เวลาทำงานก็ยังช็อป
เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ถ้าอยากจะใส่เอฟเฟกต์ตรงไหนนะคะ เราก็มาเลือก แล้วก็กดจิ้มเข้าไปที่ตัวไหนที่เราอยากจะใส่เอฟเฟกต์นะคะ นี่ค่ะ จิ้มเข้าไปค่ะ สมมุติว่าเราจะใส่เอฟเฟกต์ที่โหลดแอป เราก็จิ้มเข้าไปค่ะ แล้วเราก็ ไปเลือกที่คำว่าแก้ไขค่ะ ตรงนี้ กดค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ก็คือตัวนี้ค่ะ โบจะเลือกเอฟเฟกต์นิดนึง เหมือนมันจะแบบ นี่ค่ะ เอาตัวนี้แล้วกัน ได้แล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกค่ะ ไปค่ะ ถ้าเราจะแก้ไขอันที่สองนะคะ ก็ให้เรามาจิ้มค่ะ ให้มันขึ้นแบบนี้นะคะ เรามาจิ้มอันที่สอง โอเคค่ะ ขึ้นแล้ว นี่ค่ะ อันนี้นะคะ ขึ้นแบบนี้นะคะ คือเราอยู่ layer นี้ แล้วก็ไปเลือกที่คำว่าแก้ไขค่ะ เราจะไปใส่เอฟเฟกต์กันนะคะ ก็มาเลือกที่เอฟเฟกต์ค่ะ ตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้มีแล้วนะคะ ก็กดเครื่องหมายถูกไปค่ะ นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเราต้องการจะเพิ่มรูปอะไรอีกนะคะ ก็ให้เราไปที่สติกเกอร์ ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกแกลเลอรี่ค่ะ ถ้าอยากเพิ่มข้อความก็ไปที่ข้อความนะคะ ถ้าอยากแก้ไขให้ไปที่แก้ไข แล้วก็ไปกด layer ให้มันขึ้นแบบนี้นะคะทุกคน ถ้าอยากแก้ไขตัวไหนให้กดให้มันขึ้นแบบนี้นะคะ เราจะแก้ไข ข้อความส่วนนั้นๆได้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้องให้มันขึ้นแบบนี้ก่อนนะคะ เราถึงจะรู้ว่าเราอยู่ layer ไหนนะคะ ทุกๆคน เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เราพอใจแล้วนะคะ ก็ให้เรากดถูกได้เลยค่ะ ในเมื่อเราแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างเราพอใจแล้ว นี่ค่ะ มันก็จะมาอยู่หน้าที่เราพร้อมจะบันทึกนะคะ แล้วก็ให้ไปที่ตรงนี้ค่ะ เพื่อเลือกบันทึกนะคะ เราทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือถ้าใครนะคะ อยากจะเพิ่มเพลง เพิ่มเพลงก็ไปตรงนี้ได้นะคะ นี่ค่ะ เลือกเพลงได้เลยค่ะ นี่ค่ะโบพอใจแล้วนะคะโบก็ไปเลือกที่คำว่าบันทึกค่ะ เราก็กดบันทึกไปค่ะ และเราก็กดบันทึกอีกหนึ่งรอบ ตรงนี้นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวพอเราบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ รอบันทึกเสร็จสิ้น วิดีโอนี้ก็จะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่เราโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้